สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยจากดรหน่อย The Family อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบ ของการตั้งครรภ์แล้วนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเราบ้าง สัปดาห์นี้ลูกของเรานะคะ มีขนาดเท่าผลลูกพรุนค่ะ แม้ว่าจะไม่ใหญ่แต่ก็ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมเยอะมากๆเลยนะคะ สัปดาห์นี้กระดูกและข้อของลูกได้มีการสร้างมากขึ้นนะคะ แขนขาของลูกได้เริ่มมีการขยับไปมาค่ะ เนื่องจากระบบประสาทของลูกมีการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สมองจะมีการส่งกระแสประสาทนะคะ ไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ลูกได้มีการขยับมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวมือของลูกจากที่เคยเป็นแผ่นเชื่อมกันตอนนี้ก็แยกออกมาเป็นนิ้วแล้วนะคะ เป็นนิ้วมือ สิบ นิ้ว เป็นนิ้วเท้า สิบ นิ้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกน้อยของเราในสัปดาห์นี้นะคะ ได้เริ่มมีการหลั่งกรดย่อยอาหารแล้วนะคะ นอกจากนี้ระบบทางเดินอาหารของลูกก็เริ่มมีการทำงาน เริ่มมีการปัสสาวะออกมาเล็กน้อยแล้วค่ะ สัปดาห์นี้ในทางการแพทย์จะเรียกลูกของเราว่าฟีตัสนะคะ ก็คือมีการเจริญเติบโตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ตัวเล็กสำหรับคุณแม่เองนะคะ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายพอสมควร คุณแม่หลาย ๆ ท่านเริ่มเห็นหน้าท้องชัดขึ้นนะคะ เมื่อมองจากภายนอก โดยเฉพาะคุณแม่ที่ตั้งท้องเป็นท้องที่ สอง หรือ สาม อาจจะเห็นได้ชัดกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นในช่วงสัปดาห์นี้คุณแม่อาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในตู้ที่มีแล้วค่ะ อาจจะต้องหาชุดที่ใส่สบายมากขึ้น เพื่อให้ไม่รัดตรงหน้าท้องมากเกินไปค่ะ อาการที่จะพบได้บ่อยในสัปดาห์นี้ อีกอาการหนึ่งก็คืออาการกรดไหลย้อนค่ะเป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงตั้งครรภ์นะคะ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนจะหลั่งมากขึ้นนะคะ ซึ่งฮอร์โมนนี้นะคะ จะทำให้หูรูดต่างๆ มีการคลายตัวมากขึ้น โดยเฉพาะหูรูดบริเวณหลอดอาหารของคุณแม่นะคะ ดังนั้นไม่แปลกเลยที่คุณแม่ในช่วงตั้งครรภ์จะมีอาการเรื่องของกรดไหลย้อนได้ง่ายนะคะ ดังนั้นเทคนิคในการดูแลตัวเองในช่วงสัปดาห์นี้ก็คือคุณแม่ควรจะทานน้อยๆ แล้วก็ทานบ่อยๆนะคะ เพื่อไม่ให้กระเพาะอาหารเต็มมากเกินไป แล้วก็เกิดอาการกรดไหลย้อนได้ง่ายนะคะ โดยแนะนำให้คุณแม่แบ่งเป็นมื้อหลักๆ ประมาณ ห้าถึงหก มื้อค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นมื้อเช้า มื้ออาหารว่าง มื้อเที่ยง มื้ออาหารว่าง อาจจะเป็นมื้อเล็กๆก่อนนอนอีกที แต่ว่าแนะนำว่าไม่ให้ทานก่อนนอนอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ และไม่ควรจะนอนทันทีหลังทานอาหารค่ะ นอกจากนี้ควรระวังเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดเกินไปนะคะ เพื่อป้องกันอาการกรดไหลย้อนที่จะเกิดขึ้นค่ะ สำหรับคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีอาการเยอะรุนแรงนะคะ ก็สามารถปรึกษาคุณหมอที่ดูแลได้เช่นกันนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ แนะนำให้คุณแม่นะคะ ยังเพิ่มปริมาณพลังงานที่ควรได้รับต่อวันอยู่นะคะ การทานโปรตีนเสริมนะคะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งที่จะช่วยให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงได้ในช่วงที่ตั้งครรภ์ค่ะ ในสัปดาห์ที่ สิบ นี้นะคะ จะผ่านไปรวดเร็วมากๆเลย แม่หลาย ๆ ท่านยังมีอาการอ่อนเพลียอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเป็นคุณแม่ที่กำลังสร้างตัวเล็กนะคะ ถ้าอ่อนเพลียมากให้ขอพักไปนอนได้เลยนะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เพราะว่าคุณแม่จะต้องดูแลลูกน้อยให้ดีที่สุดค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะหมอหน่อยขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนนะคะ เชื่อได้ว่าคุณแม่ทุกคนจะเป็นคุณแม่ที่สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นคุณแม่ที่น่ารักสำหรับลูกน้อยในอนาคตได้ค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหา Pregnancy Week by Week นะคะ ก็สามารถสะสมการ์ดเล็กๆของหมอหน่อยที่ออกแบบมาโดยหมอหน่อยเองนะคะ ได้ในเลิฟโปรตีนทุกกล่องนะคะ จะมีให้หนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ติดตามข่าวสารความรู้ได้ในช่องทางของเลิฟโปรตีนได้ในทุกช่องทางนะคะ ก็สามารถสื่อสารกับหมอหน่อยได้ที่ดรหน่อย The Family ทุกช่องทางเช่นกันนะคะ แล้วมาติดตามกันในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณแม่บ้าง แล้วก็ลูกน้อยของเราจะโตแค่ไหนแล้ว ไปติดตามกันในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด เลยนะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขกับการตั้งครรภ์นะคะ แล้วเจอกันนะคะคุณแม่ บ๊ายบายค่ะ